องค์ละ 5,000 มันไม่สามารถที่จะปล่อยได้ แต่หลายท่านก็อยากจะได้พระราคาถูก อันนี้นะคะ ถ้า 9,999 เนี่ย รุ่นเนี้ย ผอ.ให้ได้ คือพระแท้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันดูง่ายมาก ไม่ต้องไปเล่นตามเซียน แต่เล่นตามพระแท้ค่ะ ที่ทันยุคที่ในลักษณะของการที่ผิว และรูปลักษณะเนื้อหาที่มีการฝังตัวของกลุ่มของเหล็กไหล หรือรูปลักษณะขององค์พระเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ และจุดต่างๆที่เป็นเม็ดไข่ปลาหรืออื่นใดที่คมชัดไม่ใช่ก๊อปค่ะ คือเราจะไม่เชื่อในลักษณะที่หลอกให้เราเชื่อ เราจะเชื่อว่าพระแท้เนี่ยต้องตรวจสอบแล้วก็หาเนื้อหาที่แท้จริงให้ได้นะ เนี่ยเลยให้ดูว่าเนี่ยหลวงปู่กันหลวงปู่เอี่ยมลักษณะพิมพ์แบบเนี้ย ถ้า 5,000 บาทปล่อยให้ไม่ไหวเลยจริงๆนะคะ อยากให้สมาชิกเข้าใจว่า 9,999 ก็ถูกมากๆกับคนที่เขาเก็บมาเนี่ย คิดดูว่ากรอบแบบนี้ปัจจุบันนี้ใครหาได้ ไม่มีอะค่ะ เนี่ยดูความคมชัดดูเส้นนะ เราไม่เล่นตามเซียนที่หลอกให้เราเชื่อหรอก เราต้องเล่นความเก่าและพระแท้แล้วอดีตทหารคนหนึ่งเก็บไว้เนี่ย แล้วมาอยู่ที่ผอ.ฟ้าใครเชื่อก็บูชา 9,999 ไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องบูชาแค่นั้นเองค่ะ